สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว แล้ววันนี้ที่อยู่กับผมตรงนี้นะฮะ เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีนะครับ Tokimeki Memorial นะครับ ก็นี่คือชุดที่ออกมาเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะ คือผมเอามาให้ดูเนี่ยมันไม่ใช่เป็นชุดปัจจุบันนะ เดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่า เฮ้ย ก็ไม่เห็นมีชุด collector อะไรนี่นะออกมามีแต่แผ่นของ Nintendo Switch นะครับ คือของ Nintendo Switch เนี่ยที่ออกมาตอนนี้มันมีเป็น สอง แบบนะ เป็นตัวตลับแผ่นเกมนะครับ ของดิจิตอลก็มีนะ แต่ถ้าเป็นแบบตลับก็จะมีมีแผ่นมีทั้งหมด สอง แบบ ก็คือเป็นแบบแผ่น Standard แล้วก็เป็นแผ่นของ Deluxe Edition นะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันเป็นของ Playstation เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมชายแท้ที่หลายๆ คนเฝ้ารอแล้วกันว่าอยากจะให้กลับมารีเมคหรือว่ากลับมาเป็น remaster แล้วสุดท้ายทาง Konami เนี่ยก็ยอมปล่อยออกมาทำจนได้นะครับ ผมว่าอาจจะเป็นด้วยกระแสด้วยแล้วก็อาจจะเป็นด้วยในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีของ Tokimeki นะครับ ต้องเล่าย้อนไปนิดนึงว่า Tokimeki เนี่ยครั้งแรกเนี่ยเขาไม่ได้ลงให้ทั้ง Playstation แล้วก็ Nintendo นะครับ Tokimeki เกมเนี้ยทาง Konami เนี่ยทำออกมาลงให้ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกผมถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเป็นเครื่อง PCEngine นะ แบบตอนนั้นใช้แค่ชื่อว่า Tokimeki เฉยๆนะครับเอ่อไม่ใช้ชื่อว่า Tokimeki Memorial เฉยๆ ไม่ได้มีคำว่า foreverwithyou นะครับ แล้วก็ถ้านับรวมตอนนั้นเลยนะ ตั้งแต่ปีขอโทษนะ ผมอาจจะจำปีไม่ไม่แม่นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่มันออกเนี่ยน่าจะเป็นปีหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าสี่ ตอนที่ออกให้กับเครื่อง PCEngine นะ แล้วหลังจากนั้นน่ะมันค่อนข้างจะมีกระแสที่ตอบรับที่ดีมาก บวกกับตอนนั้น Playstation เนี่ยกำลังบูมเลยคือกำลังดังมาก ทาง Konami เนี่ยก็เลยนำมาลงเครื่อง Playstation ด้วยนะครับ โดยใช้ชื่อว่า Tokimeki Forever with You แล้วก็ออกมาเฉพาะเป็น Limited แบบนี้เลยนะ ออกมาเฉพาะเป็นตัว Limited ตัวนี้เลย แล้วพอมันดังมากอีกเนี่ยเขาก็เลยออกเป็นแผ่น Standard ออกมาครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือลงให้กับเครื่อง Segasaturn แล้วก็ตามมาด้วยเครื่อง Supernintendo ที่จะตามมาเป็นแบบในรูปแบบของตลับนะ ก็ผมก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะทำไมการ remaster ครั้งนี้ การกลับมาครั้งนี้ทำไมถึงลงให้แต่ทาง Nintendo หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับ Nintendo หรืออยากจะโปรโมทลง Nintendo หรือว่าจริง ๆ แล้วไอตัวเกมเกมนี้ถ้าใครเคยเล่นนะมันเป็นเกมแนว Dating Simulation นะนะ มันอาจจะเหมาะกับการเล่นแบบ handheld ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นเกมแบบเราตอบโต้ด้วยการคุยซะมากกว่านะครับ เป็นการเลือกคำถามเลือกคำตอบ แล้วก็มีมินิเกมให้เล่นนิดๆหน่อยๆเอง อ่า เป็นเกมจีบสาวนะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะเหมาะกับการเล่นบนเครื่อง handheld อย่าง Nintendo มากที่สุดแล้วหรือเปล่านะครับ แต่เกมนี้คือดังมากจริงๆ ดังจนแบบจริงๆก็ลงเกือบทุกแพลตฟอร์มนะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ลง Game Boy ก็มี ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Game Boy Color หรือเปล่านะ แล้วก็มีลงลง พี ซี ก็มีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีลง พี ซี ด้วย แล้วก็มีการลง พี เอส พี ก็มีเหมือนกันนะครับ อืม แต่จริงๆ ถ้าถามผมเนี่ย ตัวเนี้ยตอนผมเล่นตอนเด็กๆอ่ะ ผมก็ยังไม่ถึงกับอินมากหรอก แต่ก็เป็นเป็นเกมแบบ ตอนนั้นเราก็ติดการ์ตูนญี่ปุ่น เราสาวแบบมีสาวเราเห็นสาวๆอย่างนี้เนาะ เราก็กำลังแบบเด็กๆกำลังวัยโตเนาะ เราก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับถูกจริตซะทีเดียว ผมจะไป ไปแบบติดแบบงอมแงมตอนที่ผมเล่นจริงจังก็คือตอนเล่นภาคสองแล้ว เพราะว่าผมชอบงานภาพของภาคสองมาก แล้วก็ตัวละครสาวๆในภาคสองเนี่ยคือ โอ้โห ถูกใจวัยโจ๋ตอนนั้นมากเลยนะครับ คือผมก็ถูกใจนะฮะ ตอนนี้ก็เลยเนื่องในครบรอบ สามสิบ ปี Tokimeki นะครับ จริงๆ ถ้านับรวมไปจนถึงปี ของตอนที่ออกให้กับ PCEngine ต้องนับว่าเป็น สามสิบเอ็ด ปีแล้วมั้ยผมว่านะ ก็เลยจะเอามา unbox ให้เพื่อนๆดูว่าเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย กับตอนนี้เนี่ย มันแตกต่างกันแน่นอนแหละว่าเวลาผ่านไปการการจะมาออกเป็นชุดใหญ่อย่างเงี้ยก็คงอาจจะแบบอาจจะไม่คุ้มทุนที่จะทำนะครับ เกมมันก็เป็นแค่การเป็นเกม remaster แต่ก็ผมเชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนรอคอยแหละรอคอยมากเลยอ่ะเดี๋ยวอย่าไปเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ผมจะให้ดูตัว ของเวอร์ชันใหม่ก่อนแล้วเวอร์ชันสุดเพราะว่าเวอร์ชันใหม่สุดเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะพอมีออกมาแค่สองเวอร์ชันนะที่ คือจริงๆมันมีของสะสมอย่างอื่นนะเพื่อนๆแต่ว่า ผมไม่ได้ซื้ออะไรมาผมซื้อแค่ตลับเกมมานะมันก็มีสองเวอร์ชันมี Standard แล้วก็มีตัว Deluxe ก็คือตัวนี้ตอนแรกเนี่ยผมก็ไปเห็นคอมเมนต์เพื่อนๆในพวก community ของ Tokimeki นะก็บอกว่า ก็อยากซื้อ Deluxe นะแต่ว่าแผ่นตลับมันไม่ค่อยสวยผมก็เลยมันไม่สวยยังไงเพราะอ๋อพอสุดท้ายแล้วมาเห็นก็คือสีอ่ะที่เขาใช้นะครับสีของตัวดอกซากุระกับตัวแถบเนี้ยหัวใจเนี่ยมันมันกลายเป็นสี สีทองทองอ่ะมันเหมือนเหมือนเหมือนเป็นสีทองอ่ะนะเขาก็เลยรู้สึกว่าสีชมพูมันสวยกว่าแต่จริงๆแล้วอ่ะพอมาดูข้างในอ่ะข้างในข้างในไม่มีอะไรนะนี่เขาแถมปกอีกเวอร์ชั่นมานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังลังเลนะอยากจะซื้ออยากจะอุดหนุนเวอร์ชัน Deluxe นะแล้วแบบเอ๊อยากได้แบบปกสวยจังแบบสวยๆแบบปกสีแบบ original เป็นแบบสีชมพูซากุระนะครับข้างในมีปกอีกชุดหนึ่งนะเนี่ยผมเอาให้คุณดูคุณเห็นไหม อ่ะเราก็แค่กลับด้านนะจริงๆผมก็ยอมรับแหละว่าพอมันเป็นสีชมพูหมดมันคลาสสิกแต่ว่าสีทองไม่ได้น่าเกลียดนะคุณมาเอาจริงผมลองดูแล้วมันก็สวย อ่าไหนเราก็ใส่กลับไปแค่นั้นเองนะ แหมแค่นี้ก็กลายเป็นสีชมพูแล้วอืมข้างหลังมีคำว่า forever with you ส่วน ความแตกต่าง ระหว่างเวอร์ชัน Standard กับ Deluxe เนี่ยผมจำได้ไม่ทั้งหมด แต่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกตอนขึ้น title ถ้าเป็นตัว Deluxe เนี่ยจะไม่มีการใส่ซับไตเติลเข้ามาจะแบบให้ดูเป็นมิวสิกวิดีโอ เต็มๆเลย เพราะว่าจริงๆมันเป็นอีกหนึ่งขึ้นชื่อของเกมสมัยก่อนนะ เวลาเกมสมัยเก่าๆเนี่ย เวลาเราเปิดเกมเข้ามาเนี่ยเขาจะมีเพลง title ขึ้นด้วยนะ เกมส่วนใหญ่จะมีนะครับ แล้วเวลาเราเปิดหน้าจอทิ้งไว้อย่างนั้นอ่ะ หน้าจอขึ้นแบบ start to play อย่างเงี้ย มันก็จะเล่นเพลงวนไปวนมา หรือว่ามันอาจจะเล่นตัวอย่างในเกมให้เราดู ซึ่งสมัยเนี้ยไม่ค่อยมีแล้วนะ เกมสมัยนี้คือจะค้างหน้าจอนั้นไว้เลยก็คือ ถ้าเราไม่กด start มันก็อยู่อย่างนั้นอ่ะ มีน้อยมากที่จะมีเพลง title นะครับนั่นนี่คือ ความเป็นญี่ปุ่นแท้เลยนะฮะ ก็นี่เลยไม่มีอะไรมากครับแผ่น Deluxe กับแผ่น Standard ส่วนตัวอื่นที่แถมมากับ Deluxe ผมจำไม่ได้ทั้งหมดนะ แบบอาจจะมี background พิเศษอะไรเนี้ย แต่ว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากจริงๆ ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะเหมือนเหมือนกันผมว่าประหยัดเงินก็ซื้อตัว Standard ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้คือ ของเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วของ Playstation นะครับ เนี่ยตัวเนี้ย ผมก็ไม่รู้หรอกว่าจริง ๆ แล้วมันมีตัวนี้มาก่อนนะ แล้วก็เผอิญเผอิญไปโชคดีได้ตัวนี้มาจากที่ญี่ปุ่นแล้วมันราคามันดีมากตอนนั้นนะแล้วมันก็ดูแบบ คือเขาบอกว่าของใหม่ผมก็ไม่ไม่รู้นะว่ามันใหม่ไม่ใหม่ผมบอกไม่ได้หรอกแต่ว่าผมก็เชื่อในความเป็น honest ของคนญี่ปุ่นนะ ยังสวยอยู่เลยคุณสียังสดใสอยู่นะ กล่องใหญ่มาก กล่องใหญ่มากนะ คุณเห็นไหมผมพยายามจะซูมให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวผมจะถ่าย close up เป็น insert ให้แต่ผมไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ ก็ ราคาเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูครับผมจำได้ว่ามีราคาติดอยู่นะ เดี๋ยวผมขอดูราคาก่อนว่าราคาตัวนี้มันเท่าไหร่ ผมจำอ่านี่ ราคาตัวนี้นะ ในเมื่อ สามสิบ ปีแล้วคือ เก้าพันแปดร้อย เยน เท่าแผ่นนี้เลย นี่เท่าแผ่นนี้เลย แต่แผ่นนี้ไม่ได้มีอะไรให้นะ มีตลับเกมให้อย่างเดียว แล้วคุณมาดูในนี้ เนี่ยคุณมาดูในนี้ จริงๆ คุณก็เห็น spoil แล้วแหละว่ามันมีมันพอจะมีอะไรบ้างด้านหลังนะ แต่ผมให้ดู อ่า เรามาเปิดกัน พอเปิดออกมาเนี่ย จริง ๆ ตัวเนี้ย ตอนที่ผมได้มันมา มันยังมีเพลงอยู่นะ พอเราเปิดมา คือตรงเนี้ยมันเป็นกล่องดนตรี แต่ผมคิดว่าแบตมันคงหมดแล้วมันก็ สามสิบ ปีแล้วเนาะ มันก็เลยไม่มีเพลง จริงๆมันจะเป็นเพลง เพลงของธีมของตัว Tokimeki เนี่ยร้องขึ้นมาเพราะมาก ก็เป็นกล่องดนตรีถือว่าคุ้มค่านะ ข้างในเปิดมาก็จะเป็น อย่างแรกคือแผ่นรองเมาส์สองแบบนะสองแบบไม่ได้เป็นสองหน้านะคุณให้มาสองแผ่นเขาให้มาสองแผ่น น่ารักมาก ดูดิ <laughs> คุณเห็นสาวๆแล้วใจละลายไหมคิดถึงกันไหม น่ารักมาก Shiori น่ารักมาก จริงๆบอกเลยว่าภาคหนึ่งอะผมก็จีบไม่ครบทุกคนหรอกเพราะว่าผมเล่นน้อยกว่าภาคสองเยอะภาคสองเนี่ยผมไล่จีบหมดอะแต่ภาคหนึ่งอะผมก็จีบแค่บางคนที่ผมรู้สึกว่าผมถูกใจอะนะ อ่า ก็มี ใบคำแนะนำมาให้นะ อ่า มีแผ่นเกม แผ่นเกมผมไม่ได้แกะนะ ขอโทษขออภัยนะ ผมคงไม่ได้แกะให้ดูนะ อืม เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะแกะมาไหม ผมไม่ได้เล่นมันแล้วนะ ก็เก็บไว้ เดี๋ยวเราเล่นตัวใหม่แทน อืม แล้วก็มี ตัวนี้น่าจะเป็นไฮไลท์สุดนะ เดี๋ยวผมขอดู อันอื่นก่อนสิ แล้วดูข้างใต้นี้จำไม่ได้แล้วมันมีนะ อ๋อ ไม่มี ไม่มีละ ไม่มีละ จำได้ว่ามีแค่นั้น โอเค ในตัวกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ตอนนี้เป็นกล่องดนตรีด้วย อ่า นี่ครับ ของราคาเท่ากัน จริงๆอาจจะบอกว่าเท่ากันไม่ได้หรอก ถ้าคำนวณจากอัตราเงินเฟ้ออะ ตัวเนี้ย เก้าพันแปดร้อย เยน ถ้าตีเป็น ยู เอส ผมว่ามันก็คือ สองร้อย เหรียญนั่นแหละ สหรัฐ เออ ไอตัวนี้มัน เก้าพัน ประมาณ เก้าพันแปดร้อย เหมือนกันนะ ผมจำไม่ผิดนะ ตัว Deluxe เนี่ยก็เกือบเกือบร้อยเหรียญเหมือนกัน อ่า แต่คุณดูของที่เขาให้ดิ <laughs> จะดูเขาให้ เมาส์ นี่ผมยังไม่ได้แกะมาดูได้ครั้งแรกที่ผมแกะมาเนี่ยแกะพร้อมเพื่อนๆเลยเนี่ยจริงๆ เมาส์ลายเป็นลายของ Shiori นะ แต่สวยมาก เห็นไหมคุณเห็นไหมน่ารักไหม ขอโทษนะผมผมอ่านไม่ชัดอะอ๋อฟูจิซากิอ่า Shiori ฟูจิซากิ ตัวหนังสือมันเขียนแบบไอ้นี่ผมจำชื่อตัว ตัวนามสกุลเขาไม่ได้หรอกผมจำได้แต่ชื่อต้นเขาอะ Shiori เป็นเมาส์เป็นเมาส์ลูกกลิ้งนะใครเดี๋ยวขอโทษนะถ้า เพื่อนๆคนไหนที่อายุน้อยกว่าผมแล้วมาเล่นแล้วแล้วคุณไม่รู้จักว่าเมาส์ลูกกลิ้งคืออะไร มันจะเป็นมันไม่ได้เป็นเลเซอร์คุณมันเป็นลูกกลมๆเราสามารถเอาถอดออกมาทำความสะอาดได้มันจะเป็นการใช้การ การกลิ้งนะผมไม่รู้ว่ามัน how it work ผมไม่ได้เก่งเรื่องพวกนี้แต่ว่ามันเป็นลูกกลิ้งคือโคตรโคตรเก่า <laughs> ก็เป็นเมาส์มาให้ไม่มีอะไรละมีแค่มีแค่นั้นก็ ประมาณนี้เลย ถือว่า ถือว่าราคาเนี้ยผมเนี่ยผมก็เลยอยากเก็บไงสมัยก่อนนะผมรู้สึกว่าเออถ้าเป็นถ้ายังทำแบบเมื่อก่อนออกมาเนี่ยเราก็อยากจะอุดหนุนแหละเรารู้สึกว่ามันมันมีคุณค่าเนาะมันได้อะไรมาแต่พอมาเป็นสมัยเนี้ยโหดูดิ ได้มาแต่อย่างเงี้ยมันก็โอเคแหละผมเข้าใจว่า ลดต้นทุนด้วยประหยัดด้วยแล้วเราเขาก็ไม่รู้นะว่าคนจะซื้อมากน้อยขนาดไหนทำมาก็กลัวจะเจ๊ง เข้าใจเลยเราไม่อยากให้เราไม่อยากให้เขาทำแล้วแล้วก็ทิ้งไปอ่ะอยากให้ทำต่อคือผมอยากให้เพื่อนๆที่เป็นแฟนๆนะหรือว่าคนที่ไม่เคยเล่นแนว Dating Sim มาลองเล่นแนวเนี้ยแล้วชอบอะให้อุดหนุนนะเพราะว่าผมรอคอยภาคสองมากผมอยากให้เขาทำภาคสองอยากให้เอามา remaster ใหม่เพราะว่าผมอะเนี่ย ภาคสองเนี่ย รอเลยผมรอมากรอน้องมากจริงๆหลักๆก็เท่านี้เลยผม จะไม่ให้เสียเวลาเหมือนคลิปก่อนๆนะก็ ประมาณนี้อ่ะผมขอ เก็บให้ดูสวยๆก่อนนะครับ อ่าน่ารักไหมขอวางให้ดูสวยๆเดี๋ยวผมพยายามจะ ถ่าย close up ให้ดูอีกนิดหน่อยนะ ตอนช่วงที่แบบเหมือนคุณดูคลิปไปมันก็จะมี insert ขึ้นมานะ ผมก็จะพยายามทำให้นะครับ หลักๆก็เท่านี้เลยแล้วเพื่อนๆมีความเห็นว่าไงบ้างว่าราคาที่คุณจ่ายไปเนี่ยแผ่นณปัจจุบันเนี่ยราคาเนี้ยได้ของประมาณนี้กับของที่เมื่อก่อนที่แบบได้เป็นชุดใหญ่เนี่ยซึ่งผมเข้าใจนะอย่าอย่ามองว่าเฮ้ยคุณต่อมันเทียบกันไม่ได้หรอกสมัยก่อนก็สมัยก่อนสมัยนี้ก็สมัยนี้แต่ผมแค่อยากให้ลองคิดดูว่าถ้าเขากลับมาทำเหมือนเดิมอะกลับมาทำแบบชุดใหญ่อย่างเงี้ยกลับมาทำแบบให้ของเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วคุณจะยังอุดหนุนกันไหมหรือว่าจริงๆคุณก็ไม่ได้สนใจแค่อยากจะเล่นเกมมันอย่างเงี้ยยังไงก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนาะทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ยังไงชอบไม่ชอบไงก็กดไลค์ก็ได้นะครับถ้าไม่อยากจะกดก็ไม่เป็นไรนะก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่อุตส่าห์เข้ามารับชมคลิปนี้นะผมก็พยายามทำแบบ Quick Review เลยเพราะว่าเกมอ่ะมันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่ห้าเดือนห้านะหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจแต่ผมอ่ะสั่งมาจากญี่ปุ่นเพราะว่าที่อเมริกาก็ไม่ขายมันเป็นแผ่นของเวอร์ชันญี่ปุ่นนะผมก็ต้องรอจากญี่ปุ่นมาจนกว่าจะมาส่งถึงนะก็เพิ่งมาเมื่อวานนี่แหละวันจันทร์ของผมนะครับเออนะตอนนี้ที่ไทยก็จะเข้าเข้าวันพุธแล้วใช่ไหมของผมเป็นวันอังคารเนาะอืมก็เลยรีบเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วก็ใครที่เป็น big fan ซื้อไปแล้วหรือว่าซื้อดิจิตอลไปแล้วแล้วเล่นแล้วเนี่ยเล่นจบแล้วก็ ผมก็ดีใจด้วยนะคุณคง happy มากเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยผมคงอาจจะต้องไปขุดบทสรุปเพราะว่ามันเป็นเกมเกี่ยวกับการคุยผมก็แปลไม่ออกหรอกทั้งหมดนะผมก็จำไม่ได้แล้วว่าต้องตอบอะไรแล้วจะเจอ secret แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูข้อมูลแหละว่าเอ๊ะมันเล่นยังไงกันแบบเหมือนต้องคุยแบบไหนกันแน่ตอบคำถามแบบไหนนะมันต้องอ่านนิดนึงอะแต่ส่วนใหญ่ก็เราก็ไม่ค่อยจะเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นกันมากมีอาจจะเด็กรุ่นใหม่มีเรียนเยอะแล้วนะเพราะว่าญี่ปุ่นก็เปิดกว้างแล้วก็ทุกคนก็อยากจะไปญี่ปุ่นกันเนาะส่วนตัวผมเองก็ไม่มีความรู้ภาษาญี่ปุ่นนะก็งูงูปลาปลาพอจะได้อ่านออกบางคำน้อยมากเรียกว่าโคตรจะน้อยเลยดีกว่าอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ต้องพึ่งพาการแปลแล้วก็บทสรุปหรือว่าไปอ่านตามอินเทอร์เน็ตเอานะถ้าอยากจะรู้ความลับการจีบสาวทั้งหมดในเกมนะครับก็หลักๆเท่านี้เลยชอบไม่ชอบไงก็คอมเมนต์ไว้ที่คอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรมาเพิ่มเติมอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามานำเสนอเพื่อนๆแน่นอนในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้กับน้อง Shiori วันนี้ผมขอลาไปเล่นเกมขอไปตีตามจีบน้องก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับผม